ไปต่อกันใน part ที่ 6 นะผมกับเกม Outlast Whistleblower นะครับโอเคนะ เข้ามาในตึกแล้วความสว่างมากขึ้น ความกลัวก็น้อยลง มีศพยามอยู่ตรงนี้ตายอยู่คนหนึ่งนะครับผม ไปกันต่อครับ โอเค ไอ้ทางที่เราเข้ามานะ มันไม่ไล่เราแล้วเหรอ ไล่เราแล้วอยู่ดีๆก็หายไปนะไอเชเวลนะ วอลไรเดอร์มา วอลไรเดอร์มา วอลไรเดอร์มาวิ่งนี่ครับ วิ่งนี่ครับ วิ่งนี่ครับโอ้โหมันมืดมาแล้วมืดมาแล้วมืดมาแล้ว มืดมาแล้วยังไงต่อหลบในความมืดเอาตัน ตัน เรียบร้อยครับ อ้าว อ่ะอยู่ดีๆก็ไปนะ โอเค โอเคไปต่อ เข้ามาในตึกสักตึกหนึ่งฮะซึ่งก็ไม่มีเขียนนะว่าเป็นตึกอะไร ไป เข้ามาแล้วก็ออกอีกนะครับ มาเจอคลองบำบัดน้ำเสียนะ ไม่รู้ว่าจะส่งเราไปจุดไหนนะครับตรงนี้มีคนตายอยู่ ก็ไปต่อครับ ลงคลองไป ผมไม่มีจระเข้นะ <gasps> พูดอยู่หยก โอ้โห ให้พักหายใจหายคอให้มันสบายบ้างไม่ได้หรือไงอะ ลงน้ำแค่นี้ก็เอาเหรอ ไม่เอานะ อย่าทารุณกันนักเลย ส่งคนตายอีกแล้ว ตอนนี้คนตายเยอะแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อครับ เราขอสำรวจก่อนนะมีสวิตช์ไฟตรงนี้ไปไม่ได้แล้วล่ะโอเค ปิดประตู เป็นคนมีมารยาท ไปก็ปิดกลับก็ปิดโอเคมีทางมุดไปตรงนี้แต่ละข้างหน้ามีให้สำรวจขอดูสักหน่อยครับ มีคนตายอีกแล้ว โอเคทางปิด ทางปิด นะ โอ้โห นี่เป็นเรือนจำที่ ใหญ่มากๆครับ ไปครับมุดครับ โอ้ย โหยมันตกลงมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหโดนมัดมือมัดแขน โดนมัดแขนนะครับแล้วก็น่าจะโดนถีบลงมาจากหอคอยหรือเปล่า พระเจ้า บางทีความตายอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับไม่แน่อาจจะกระโดดลงมาเองก็ได้นะ เพราะในเอกสารบอกว่า ขอตายดีกว่าขออยู่ครับ อยู่แล้วมันทรมานทรมาน ไปต่อครับ อยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็น เสียงเหมือนวอลเลเดอร์จะมานะ โอเคตรงนี้ก็กระโดดปุ๊บ ไป อุ้ยต้องไต่ด้วยเหรอโอเคขึ้นได้โอ้ยไต่ได้ด้วยภาคนี้ แสดงว่าความซับซ้อนนี่เยอะมากครับอาจจะมีจุดที่เราต้องไต่แล้วก็ ประคองประคองไปนะ จุดกระโดดอะไรเงี้ยมีนะ โอเคหาบันไดซึ่งเจอแล้วโอ้โห แล้วทีนี้เราจะเอาไงต่อครับผม ไม่ได้อ่าน quest เลยนะ หลังจากที่ให้ไปห้องส่งสัญญาณแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่อ โอเคทางนี้มีประตูให้ออกออกไปสิ บรรยากาศเหมือนเราอยู่บนหอคอยครับ ทางตัน กระโดดถึงหรือเปล่าวะอาจจะต้องให้เรากระโดดหรือเปล่าวะ ไม่เอาอย่าเพิ่งเสี่ยงกลับไปดูทางเดิมก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลย โอเคออกมาทางนี้นะถ้ามาทางซ้ายโอ้ทางซ้ายนี่ มีศพคนตายครับ ทางซ้ายนี่ตายชัวร์ครับ ทางนู้นอาจจะโดดถึงก็ได้นะ โอ้โห ไป ฮึบ โอเค โอ้สูงพอสมควร ไม่มีอะไรให้เหยียบเลยเฮ้ยพังเฮ้ยตก เรียบร้อยอุ้ย ตกลงมาตรงไหนเนี่ย มันรอดได้ไงวะ โอ้โหวิ่งเลย วิ่งเลยฮะ ดีนะครับไม่ลงถึงสุดพื้นสุดนะ พระเอกภาคนี้ชื่ออะไรนะ whistleblower จำไม่ได้อีกแล้วพระเอกภาคแรกชื่อไมค์อัพเชอร์ ก็ยังจำชื่อพอได้อยู่นะ พระเอกภาคนี้ชื่อ
Don't need any sisters.
อะไรนะจำไม่ได้อีก มันคาใจขอดูสักหน่อย veron park โอเคครับ ไป หมอนี่ยังจำง่ายกว่าชื่อแรกนะไมค์อัพเชอร์ว่าจำชื่อยากกว่านี้ เรามีปัญหาที่หนักกว่านี้
Grow some hair on
ให้หมอแกขึ้นก่อนเถอะทิมมี่แล้วเราค่อยมาพูดถึงเรื่องสาวๆกัน ฉันได้ยินอะไรบางอย่างสาบานได้ทุกคนหุบปากแล้วลองฟัง ใช่ไง ก็กูนี่แหละ ตกลงมาจากชั้นบนอ่ะ โอเค แล้วทีนี้จะไปทางไหนได้บ้างอ่ะ ให้ปีนตรงนี้เหรอ ไปทางไหนอะพวก ห้องตัน ประตูปิดเหรอต้องดันไม้หรือเปล่า โอเค โอเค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 งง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  กระโดดขึ้นไปข้างบน ได้ไหมไม่ได้ กระโดดไม่ได้มีทางเชื่อม ก็ไม่น่าจะไปได้นะเราตกมาจากข้างบนนี้นะ แล้วมีตรงไหนอีกตรงนี้ก็ตันครับ น่านี่นะน่าจะขึ้นทางต้องขึ้นทางนี้แหละ น่าจะต้องขึ้นไม้แหละแล้วเราจะหาทางขึ้นไปนะ น่าจะใช่นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับโดดตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ทำไมต้องทำให้มันปวดหัวล่ะครับ เกาะตรงนี้ได้ไหมครับเกาะไม้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ เกาะไม้ตรงนี้ได้ไหมครับไม่ได้ครับ กลับมาที่เดิมอีกแล้วครับ ยังไงครับทางมุดมีไหมเอ่ย ทางมุดมีไหมเอ่ย ปริญญาไม่มี แต่มี รูให้เข้านะครับโอเค โอเคครับมีรูหลบซ่อนอยู่ให้เราเข้านะแล้วก็ ไป มืดมืดมากมืดมาก มืดมากมืดมากมืดมากถ้าเรามีแข็งจริงถ้ามีอะนะ เราจะให้เขาเป็นแพะแทนเราแกกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
Talking about he
ผมแค่ชอบได้ยินที่ตัวเองพูด
talk. We need a goat.
เราต้องการแพะ
Reason here.
เพราะมันมีเหตุผลอยู่เพื่อแบกรับความผิดของพวกเราเพศของเรา
Small piece of
ระหว่างเลือดเนื้อเรากับมีด แกอยากส่งเขาให้ gluskin สินะ
That's the
นั่นละที่คิดเอาไว้
I don't
ฉันไม่อยากให้ gluskin มาสนใจเขาจะทำร้ายพวกเรา
He'll hurt us. He'll
เขาจะจัดการแกนั่นแหละ เขาจะทำให้แกเป็นหญิงสาวสวย
No sense in
ไม่มีประโยชน์ที่จะรั้งหางหมาบ้าเอาไว้
We feed him a goat.
แค่ส่งแพะรับบาปไปแทน พูดถึง gluskin อีกแล้วนะครับผม เขาบอกว่าเขาจะแปลงเพศให้แกเป็นสาวน้อยก็น่าจะเหมือนที่พูดแหละนะตามในจดหมายเขียนว่า ไม่รู้ว่าคนที่โดนจับแปลงเพศนี่เต็มใจหรือเปล่านะครับ แต่คนที่โดนเจียนนี่ไม่น่าจะเต็มใจนะฮะ ไอคนเจียนนี่ยังคงอยากเจียนครับไอ <laughs> คนโดนเจียนไม่น่าจะเต็มใจนะดูแล้ว gluskin น่าจะเป็นตัวแสบของภาคนี้เหมือนกันนะ ก็โอ้โห ทางวกวนอ้าวแบตหมดซะงั้น เปลี่ยนแบตเตอรี่ โอเคไปกันต่อครับ เนี่ยบางที่แบบก็ไม่รู้ให้เรามาสำรวจทำไม ข้างล่างมีถ่านไฟฉาย โอเค อ๋อสำรวจเพื่อหาถ่านไฟฉายเหรอ ใช้ไฟสำรวจพอไฟสำรวจหมดก็ ให้เจอถ่านไฟฉายให้โอเคฮะ โคตร make sense ครับผม <laughs> โอ้โห เสียเวลา มันลุ้นน่ะโอเคไป โอ้โหแล้วงงแล้วทางงงไปหมดแล้วเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อกี้เข้ามาทางไหนวะเนี่ย โอเค งงไปหมดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นทางกลับอ่ะไม่ใช่อ่ะ อ่ะไป ตัน ทางแทรกนี้น่าจะใช่โอเค เรายังไม่ได้แทรกทางเข้ามาเลยนะ
The groom.
ของขวัญสำหรับเจ้าบ่าว พูดถึงชื่อเจ้าบ่าวแล้ว โอเค ถึงไหนแล้ว เฮ้ยหนูปะวะ ต้องกลับเข้ามาข้างในอีกครั้ง เหมือนกับว่ายิ่งผมพยายามหนีเท่าไหร่ผมกลับยิ่งวิ่งลึกเข้าไปในนั้นศพคนตายไม่มีผลอะไรกับผมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอดน่าจะเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดแล้ว เรียบร้อยครับผูกคอตาย ดูก็รู้ครับว่าหมอนี่ไม่ใช่คนไข้นะ วิเป็นจักรเย็บผ้า เก่ามาก แล้วอะไรอีกอ่ะ เป็นไม้ม็อบวิเศษม็อบเหยียบเท้า มี ไอ้ที่ตั้งวาดรูป แล้วไงต่อวะ มาให้เจอคนผูกคอตายแค่นี้เหรอ มีทางขึ้นมาข้างบนปะวะ ไปเดี๋ยวแบตจะหมดอีกแล้วพี่แบบผมจะหมดอีกแล้วนะ มีทางให้ แทรกตัวเข้าไปนะครับผม เงียบๆนะไอหัวปะทอง ถ้าพวกมัน จับได้ถ้ามันจับเราได้ มันจะส่งอะไรให้กับเขา ชายที่อยู่ชั้นล่าง ชายคนนั้นเลวร้ายมากเลวมากๆพระเจ้า โอ้พระเจ้า
Oh God.
ก็ปฏิบัติต่อนะครับที่มันบอกว่ากำลังหาแพะอยู่นะไอหมอนี่ก็คือน่าจะเป็นคนที่กำลังหลบหนีอยู่นะครับ ไอ้นั่นก็เลยจะหาแพะนะก็คือจะเอาเราไปเป็นแพะแทนแล้วมันหายไปไหนแล้วอะ โหโคตรไวฮะหายไปเลย ไป เว้ย
Kill the rats!
มีหนูอยู่ในกำแพง
Here! Inside the walls!
ฆ่ามันเร็ว
Kill him!
มันอยู่ข้างในกำแพงนี่เราแล้วนี่เราแล้ว นี่เราแล้วเกมกำลังเซฟ
This idiot wants to die.
หลบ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  หลบมันเรียกเราเป็นหนูเหรอ ใครเป็นหนูกันแน่ ใครเป็นหนูกันแน่ มีทางให้ไปแล้วนะ โหเปลืองแบตมากเลยอ่ะมันมืดไปหมดอ่ะ มีเอกสารให้เก็บตรงนี้ มาอ่านกันเลย จาก N Wolfram ชื่อนี้ก็เคยได้ยินในภาคแรกถึง F Ford หัวข้อความผิดปกติของเดนิส ดร. ฟอร์ดเดนิส มีคนชื่อเดนิสมาแล้วนะครับมีคนชื่อ gluskin มีคนชื่อเดนิส มีคนชื่อแฟรงค์ มาเนล่า ตอนนี้มีตัวละครเพิ่มเยอะขึ้นมาจริงๆดร.ฟอร์ด <coughs> ผมดำเนินการสัมภาษณ์เดนิสคนไข้ของคุณอีกครั้งเมื่อช่วงบ่าย และเห็นด้วยกับข้อสงสัยของคุณในช่วงเวลาราว 40 นาทีที่ได้สัมภาษณ์ ผมสัมผัสได้ถึงบุคลิกของเดนิสที่แสดงออกมาทั้ง 4 แบบ ผมคาดคะเนไว้ว่ามีบุคลิกของพี่น้อง2คน บุคลิกของพ่อและบุคลิกของปู่ในตัวเขาคนเดียว อ๋อเป็นคนหลายบุคลิกนะฮะซึ่งมีบุคลิกทั้งหมด4แบบนะ พี่น้องพ่อปู่ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมด พูดถึงความกังวลกับเรื่องภัยน้ำท่วมที่อาจฆ่าชีวิตพวกเขาได้ แม้ว่าเหตุการณ์อาจจะเคยเกิดหรือยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม เขาแสดงออกชัดเจนถึงการเห็นภาพหลอนและลักษณะการแสดงออกถึงบุคลิกต่างๆผสมผสานได้อย่างลงตัว ผมเคยเจอเคสแบบนี้ที่ค่าย First Tenberg แต่กรณีของเดนิสดูเหมือนจะเกิดจากการพยายามเรียกร้องความสนใจ มากกว่าที่จะเป็นการหลงตัวเองหรือโรคย้ำคิดย้ำทำให้ดำเนินการรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเคารพดร.วูเฟรม พูดถึงคนเดนิสนะครับตอนนี้เรามีหลายคนมากนะ gluskin เป็นคนที่โหดมากๆนะครับตามที่ พวกนักโทษพูดไว้ ส่วนเดนิสเป็นคนสี่บุคลิกนะครับ ก็ภาคแรกก็มีเล่าอย่างนี้เรื่อยๆนะคริสวอลเกอร์เป็นทหารผ่านศึกนะแฟรงค์อันโตนิโอมาเนล่าก็เป็นคนที่กินเนื้อคน จาก100เท่าไหร่นะน้ำหนักลดลงอย่างมากเลยใครอยากลดความอ้วนก็ไปปรึกษาแฟรงค์มาเนล่านะครับ เขาลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วมากเลย โอเคไปต่อนะ นี่เราหลบเข้าไปอยู่ในกำแพงหรืออะไรวะทางมันงงไปหมดเลยทางเหมือนเขาวงกตเลยครับคุณผู้ชม
There's
ใครสักคนตกลงมา
a leak. Piss it.
ที่เราอยู่นี่ มันทำของพังไปหมดโอเค มันรู้แล้วนะว่ามีคนตกลงมา
Yes.
นี่เหมือนกลับมาทางเดิมเลยวะ
Just
ใครอยากให้มันปากบ้าง เรามีผู้บุกรุกโอเค
you
เหมือนมันรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาที่ห้องนี้แล้วนะ
water drill a hole in
เวลาและสายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับนั่น คำคมก็มา
A lot of you may as well be a pile of wet
พวกแกนี่วุ่นวายเป็นฝูงพอสซัมเลย ตัวเล็กสีชมพูหูหนวกและตาบอดไปดูดนมแม่พอสซัมของพวกแกซะไป
yourself a
พอสซัมนี่ตัวอะไรครับคล้ายๆพังพรนะครับผมลักษณะนั้นนะเหมือนกระรอกตัวใหญ่ไอ้พวกโง่ขี้ขลาด ฉันละขายหน้าจริงๆ น่าจะเป็นคนชื่อ gluskin หรือเปล่านะ เพราะน้ำเสียงเฉียบขาดแล้วก็สั่งการอย่างเด็ดขาดเลยฮะไอ้พวกนี้น่าจะกลัวนะ แล้วมันมีทีเด็ดอะไรครับถึงกลัว เหมือนกลับมาทางเดิมเลยอะ โอเคไม่ใช่นะ ข้างหน้ามีทางลงแล้วนี่มันคืออะไรครับไม่ใช่ห้องขังครับมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นกำแพงเขาวงกต ไอ้อย่างเงี้ยกลัวมีจำมากเลยเพราะมันเงียบ มันเงียบผิดปกติมันเงียบผิดปกติครับ ตรงนี้มีรังให้ขึ้นไปครับ โอเค น่าจะโดดตรงนี้นะ ข้างล่างมีอะไรให้เก็บเปล่า มีทางไปต่อนะน่าจะมีอะไรให้เก็บนะ ไม่มีอะ โอเคไป โดดไป
There he is!
มันอยู่นั่น
What do you think?
อ๋อมันเห็นแล้วโอ้โหถืออีโต้มาด้วย โอ้
For once we agree.
ย แล้วทุกคนเห็นด้วย มันถืออีโต้มาด้วยครับถืออีโต้มาด้วยโอเค
Slippery little
แต่มันไม่ได้วิ่งไล่เราขนาดนั้นนะอุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่กระโดด
We
กระโดดดิ
give him to the groom!
มันมาแล้วมันมาแล้วโอเคโอเคโอเค ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ทางสว่างอย่างนี้ก็วิ่งง่ายครับสบายมากอ่ะข้ามไป
You lost him, useless
อย่าปล่อยมันหลุดไปได้นะไอ้เวน มันตามมาได้นะมันน่าจะตามมาได้อยู่นะเพราะมันสั้นมาก มันเปิดประตูเข้ามาแล้ว
He got away!
โอเค
The groom will have us! Shut up!
โอเค โอเคโอเค
We'll find a way around.
โอเคโอเคโอเค
He know this ground.
พระเจ้าทางตันว่ะทางตันว่ะโอเคตรงนี้ไปได้ไป
Rats in the walls. Kill the rats!
ทางนี้กระโดดขึ้น
Keep 'em peeled.
เรียบร้อย หุบปากนะพวกแกทั้งคู่ คือมันพูดกับใครวะ ไม่ตามมันแล้วนะ กระโดดขึ้นไปงี้ โอเค ไอ้ยะ ไปไงต่อวะ โดดข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ครับน่าจะลงฝั่งนี้โอเค
Comes the bride.
เจ้าสาวมาแล้ว
Here comes your bride, Mr.
เจ้าสาวของคุณมาแล้ว
Gluskin.
gluskin
Give him other flesh.
เราส่งมันให้กับเขาแล้วเขาจะไว้ชีวิตเรา
Bears ours. Fucking idiot.
ไอ้โง่นี่ ถวายตัวให้กับ
He delivered his own self to Gluskin's hell.
gluskin เองเลย พูดถึงอะไรครับเจ้าสาวมาแล้วหมายถึงไอ้หัวปลาทองหรือเปล่า มันอาจจะถูกจับได้แล้วก็ได้นะ อาจจะถูกจับไปแล้วนะครับหัวปลาทองนะ ปลาทองหัววุ้นสิไม่ใช่หัวปลาทองปลาทองหัววุ้นใช่ อาจจะถูกจับไปเรียบร้อยแล้วนะ ตัวล็อก มีทางลงไปข้างล่างอ๋อนี่เรามาจากประตูนี้เนาะโอเคลงไปข้างล่างครับ โอ้มืด มืดมาก มืดมาก ตรงนี้มีจักรเย็บผ้าอ๋อน่าจะเป็นให้เดานะครับน่าจะเหมือนส่วนฝึกงานในคุกอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คุกด้วยซ้ำอ่ะคนโดนจับมาก็แบบบางทีก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงอ่ะ เหมือนส่วนฝึกงานนะส่วนแบบทำหน้าที่จะได้หางานให้หาอะไรให้อย่างเงี้ยครับ โอเคครับสักครู่นะครับขอรับโทรศัพท์นิดนึง ว่าง่าย มันมีอาการเป็นไงบ้างอะบาดไข้ปะล่ะ อ๋อไม่ต้องทางนั้นไม่ต้องก็ได้ถ้าจะไปเที่ยวพักเที่ยวอ่ะพวกนี้คิดมาก โอเคโอเคเอาไปนอนสักคืนก็ได้ โอเคโอเค โอเคครับขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับกลับมาแล้วขอบคุณมากครับที่รอนะ เหมือนแผนกจัดหางานนะครับฝึกงานฝึกทักษะนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างเสริมทักษะฝึกทักษะให้แบบว่าฝึกเย็บผ้าฝึกอะไรเงี้ยออกไปจะได้มีอาชีพทำนะครับ สำหรับพวกนักโทษนะสรุปแล้วก็เลยยังอยู่ในหอนักโทษอยู่นะ แต่ตอนนี้ทำไมมันหาทางไปไม่เจออะ โอ้โหขาดตอนแป๊บเดียวงงไปหมดแล้วฮะกว้างครับกว้างมาก นู่นน่ะ ไป ว้าย โอ้ยตกใจหมดเลยอะไรอ่ะ นี่เป็นเศษตัดแล้วก็อู้ อู้อะไรเนี่ย เอา เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันผู้หญิงเหรอ แล้วก็มีคนโดนจับล่ามให้จับมือ อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ย ดูดิ อุ้ย ลองอ่านดู จะติดเหลืองไหมเนี่ยคลิปเนี้ยศพของผู้ชาย ถูกกรีดตัด และดัดแปลงเพื่อเลียนแบบจุดๆ ถูกกรีดตัดและดัดแปลงอ๋อแปลงเพศอ่ะรู้แล้ว จากกระโจยไป จากกระโจยกลายเป็นจีโมนะ หรือทำให้เหมือนกับช่วงเวลา การคลอดไอ้ของแบบนี้จะมีคนปกติที่ไหนกล้าทำสิ่งแบบนี้กัน คือเอาผู้ชาย มาแปลงเพศ แล้วก็เอาศพคนใส่เข้าไปในท้องให้เหมือนกับ การคลอดเงี้ยเหรอ เฮ้ยบ้านะใครจะไปคิดเรื่องพวกนี้ออกลิซ่า ผมอยู่กับคุณเมื่อตอนที่ลูกเราของเราเกิด มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาจนถึงเมื่อกี้นี้ ใช่นะครับ สิ่งนี้มันออกห่างจากเหตุผลที่ผมเชื่อและสิ่งที่ผมยึดเหนี่ยวจิตใจมาตลอดคุณมักจะบอกเสมอว่าผมเป็นคนที่ชอบคิดมากผมเป็นคนที่พยายามหาเหตุผลมารองรับตลอด แต่มาในตอนนี้ผมเปลี่ยนมุมมองแล้วล่ะ ไอสิ่งที่ผมเห็นนี่มันคืออะไรกันแน่ แต่ผมรู้คำตอบนะเพราะเงินการทำผลกำไร สิ่งที่เราทำเพียงเพราะเราทำได้ ยังไงล่ะ โอ้โห ก็ เอาศพผู้ชาย มาทำให้เหมือนผู้หญิงนะครับจับแปลงเพศแล้วก็เอาศพคนอีกคนนึงยัดเข้าไปในท้องแล้วก็ ให้เขาคลอดออกมานะนี่ผมไม่รู้ว่าผมพูดเรื่องอะไรออกไปนะฮะไม่รู้ว่าหยาบคายหรือเปล่านะ ไม่น่าจะใช่ฮะแต่มันสยองว่ะ นี่มันบ้าไปแล้ว โอเคครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันเงียบจังเลย ผมปิดหูฟังโอเคเปิดเสียงแล้วครับ มีเพลงคลาสสิกเก่าๆมาด้วยนะ นี่เรามาอีกห้องนึงแล้วใช่ไหม ไม่ใช่กลับมาทางเดิมนะเว้ยตรงไหนก็มีแต่จักรนะ โอเคไม่น่ามีอะไรอ่ะ โอ้ย part นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ ส่องอยู่ได้เนี่ยส่องอยู่ได้เนี่ยความมืดเนี่ยไม่มีอะไรก็ให้ส่องอยู่ได้ โอ้ยทำไมมันจะกว้างไปไหนอะ ไม่ใช่วนกลับมาทางเดิมนะ ข้ามเห็นประตูนะโอเค หรือกดค้างมาซ้ายเพื่อเปิด ประตู อุ้ย ที่รัก โอ้ หรือไอหมอนี่จะคือ gluskin ดูแล้วไม่เหมือน ตัวร้ายทั่วๆไปนะ ครับ
Did I frighten you? I'm awfully sorry.
ฉันทำให้เธอกลัวงั้นเหรอ
I didn't mean.
ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เราเชิญเกินหน้ากันมาก่อนไหม
It may
ฉันจำไม่ได้ของเธอได้
just before I woke up.
อาจจะก่อนที่ฉันจะตื่นขึ้นมา
Though it seems like a dream now,
นี่มันเหมือนกับความฝัน เลย
being here with you.
ที่จะอยู่ที่นี่กับเธอ
Let me fill you up.
มันมาแล้วมันมาแล้วให้ฉันเติมเต็มเธอเถอะนะ
You don't have to be alone.
เธอจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป อุ้ยเฮ้ยแล้วหลบทางไหนได้บ้างอะ
You home. I can fill that emptiness inside you.
เธอจะเติมเต็มฉัน แล้วฉันจะเติมเต็มช่องว่างให้เธอเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันไดอะล็อกอะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยดูแล้วมัน ไม่เหมือนกับนักโทษทั่วไปครับดูแล้วมันอันตรายนะไอ้หมอนี่นะ
Wait for me.
โอเคมันไล่เราแล้ว มันไล่เราแล้วโอ้มันเห็นได้ไงวะ Wait for me รอฉันด้วยโอเค มันไล่ได้ไงวะ กระโดดข้ามไปดิ โอ้ โดนทุบไปหนึ่งที แล้วจะหนีไปไหนวะ ให้หนีไปไหนตัน เรียบร้อย อะไรเอ่ยมีด เชื่อเชื่อเชื่อ โอเค แถมเหยียบซ้ำด้วยครับ ไอหมอนี่ดูแลอันตรายนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเหมือน veron ตัวอื่นนะไม่ค่อยเหมือนไอพวก ตัวร้ายตัวอื่นอะ ใส่สูทด้วยครับ รู้สึกว่าดูจะเป็นผู้บริหารใหญ่หรือเปล่าครับของที่นี่ โอเค ขอหนีไอ้นี่ก่อนนะจะได้ save อ่ะ โอเค
Did I frighten you?
เอามันมาแล้วมันมาแล้ว
I'm awfully sorry. I didn't mean to.
มันมาแล้วเดี๋ยวเราวิ่งสวนมาทางนี้แล้วกันเอาตรงนี้ตันนะตรงนี้ตันนะ แต่มันจะมาจากทางข้างหน้านะ
Menu, just before I woke up.
เจอเลย มาดิ ก็มาดิ ทันเบ้าแล้วทันเบ้าแล้วทันเบ้า มาเด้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  เดี๋ยวหลอกมันหน่อย หลอกล่อมันหน่อยโอเคไอหมอนี่วิ่งไวเอาเรื่องครับโอเคครับไปครับสับละ น่าจะต้องกลับไปทางที่มันเดินสวนมานั่นแหละนะ ซึ่งเมื่อกี้เราเลี้ยวผิดทางนะครับเจอทางตันเข้าไปรู้เรื่องเลยนี่ถ้าบอกห้องนี้โอเคเปิดไป โอเค มันไม่ตามเราแล้วนะ โอเคครับผมงั้นขอจบ part นี้แค่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับไว้ต่อใน part 7นะครับเจอกันครับ